อรรถกถาเกสวชาดก ความคุ้นเคยเป็นรสอันยอดเยี่ยม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องเล่าสนุกๆมาฝากกันค่ะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำว่า ความคุ้นเคยที่เราทุกคนคุ้นชินกันดีเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นพุทธชาดกที่พระพุทธองค์เคยทรงตรัสเล่าไว้ เพื่อสอนให้พระราชาพระองค์หนึ่งเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันนี่แหละค่ะ เรื่องเราจะสนุกและแง่คิดดีขนาดไหน ตามมาฟังกันเลยค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ณ วัดเชตวัน ในสมัยพุทธกาลค่ะ ทุกๆวันในบ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จะมีการจัดภัตตาหารถวายพระภิกษุสงฆ์ถึง ห้าร้อย รูป ซึ่งท่านก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ ใครที่ผ่านไปมาก็จะเห็นภาพของพระสงฆ์จำนวนมาก เดินทางเข้าออกบ้านเศรษฐี ราวกับว่าบ้านท่านเป็นบ่อน้ำทิพย์เลยก็ว่าได้ อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศล ซึ่งเป็นพระราชาผู้ปกครองเมือง ทรงผ่านมาเห็นภาพนี้เข้าค่ะ ท่านทรงรู้สึกเลื่อมใสมาก เลยคิดในใจว่า ในเมื่อเศรษฐีทำได้ เราเองก็เป็นพระราชา ก็ควรจะทำแบบนี้เหมือนกันสิ จากนั้นท่านก็เสด็จไปเข้าเฝ้าพระศาสดาที่วัดเชตวัน กราบทูลขอจัดภัตตาหารถวายพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูปเป็นประจำเช่นกันค่ะ เมื่อพระภิกษุสงฆ์เริ่มเข้าไปรับภัตตาหารในพระราชวัง ทุกท่านก็ต้องประหลาดใจเลยค่ะ เพราะอาหารที่พระราชาจัดถวายนั้นเป็นอาหารชั้นเลิศจริงๆ ข้าวสาลีที่หุงก็เป็นข้าวเก่าเก็บถึงสามปี หอมกรุ่นและรสชาติดีมากๆ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่แปลกไปค่ะ อาหารในพระราชวังนั้นจะถูกจัดถวายผ่านข้าราชบริพาร ไม่ได้มีใครยื่นด้วยมืออย่างเป็นกันเอง หรือด้วยความคุ้นเคย เหมือนอย่างที่ได้รับจากท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเลยค่ะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะ แม้อาหารจะเลิศล้ำขนาดไหน แต่พระภิกษุทั้งหลายก็ฉันไม่ลงค่ะ พวกท่านรับอาหารแล้วก็นำไปให้ครอบครัวที่อุปถัมภ์ดูแลตัวเองเป็นประจำ แล้วก็ฉันอาหารที่ครอบครัวเหล่านั้นจัดหามาให้แทนค่ะ ไม่ว่าอาหารนั้นจะหยาบจะปราณีต จะเป็นน้ำข้าวหรือเป็นกับข้าวธรรมดาธรรมดา พวกท่านก็รู้สึกพอใจและอิ่มเอมใจมากกว่ามากเลยค่ะ วันหนึ่งมีคนนำผลไม้จำนวนมากมาถวายพระราชาค่ะ ท่านจึงสั่งให้เอาไปถวายพระภิกษุสงฆ์ แต่เมื่อข้าราชบริพารนำผลไม้ไปที่โรงภัตตาหารในวัง ก็ไม่เจอพระภิกษุแม้แต่รูปเดียวเลยค่ะ ทุกคนจึงต้องกลับไปทูลรายงานพระราชาว่า พระเจ้าค่ะ ไม่พบพระภิกษุเลยพระยาค่ะ พระราชาทรงแปลกพระทัยมากค่ะ เลยถามไปว่า
หรือว่ายังไม่ถึงเวลา เหล่าข้าราชบริพารก็กราบทูลว่า ถึงเวลาแล้วพระยะค่ะ แต่พระภิกษุทุกรูปได้รับอาหารจากวัง แล้วนำไปให้ครอบครัวที่อุปถัมภ์ดูแลตนเอง แล้วจึงไปฉันที่นั่นแทนพระยะค่ะ พอได้ยินแบบนั้น พระราชาทรงสงสัยอย่างหนักเลยค่ะ อาหารของเราก็ประณีตและเลิศรสขนาดนี้ เหตุใดพระภิกษุถึงไม่ฉัน กลับนำไปให้คนอื่น แล้วไปฉันอาหารที่อื่นแทน ด้วยความสงสัยนี้เอง ท่านก็เสด็จไปที่วัดเชตวัน เพื่อกราบทูลถามพระพุทธองค์ค่ะ เมื่อพระราชาทูลถามเรื่องราวทั้งหมด พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสสอนว่า มหาบพิตร การบริโภคอาหารนั้นสำคัญที่ความคุ้นเคยเป็นหลัก ภัตตาหารในพระราชวังไม่มีใครถวายด้วยใจที่สนิทสนม พระภิกษุทั้งหลายจึงไปรับประทานในบ้านของผู้คุ้นเคย เพราะรสแห่งมิตรภาพย่อมเหนือกว่ารสชาติใด มหาบพิตร แม้อาหารอร่อยสี่อย่างจากผู้ที่ไม่คุ้นเคย ก็สู้เพียงน้ำข้าวธรรมดาธรรมดาที่ผู้คุ้นเคยจัดให้ไม่ได้เลย แล้วจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงยกเรื่องราวในอดีตขึ้นมาเล่า เพื่ออธิบายให้พระราชาทรงเข้าใจมากขึ้นค่ะ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ กรุงพาราณสี มีดาบสรูปหนึ่งชื่อเกสวดาบส ท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ของเหล่าฤาษีถึงห้าร้อยรูป อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ และในบรรดาศิษย์ทั้งหลาย ก็มีศิษย์โปรดของท่านอยู่คนหนึ่งชื่อว่ากัปปะดาบส ทั้งสองมีความสนิทสนมและผูกพันกันมากเลยค่ะ วันหนึ่ง เกสวดาบสก็พาเหล่าฤาษีทั้งหมดลงมายังเมืองมนุษย์ เพื่อหาของรสเค็มรสเปรี้ยว แล้วก็ได้เข้าพักในพระราชอุทยานของกรุงพาราณสีค่ะ เมื่อพระราชาแห่งกรุงพาราณสีทรงเห็น ก็ทรงนิมนต์ทั้งหมดเข้าไปฉันอาหารในวัง แล้วก็ขอให้จำพรรษาอยู่ที่นั่นเลยค่ะ เมื่อออกพรรษาแล้ว เกสวดาบสก็ทูลลาพระราชาว่าจะกลับป่าหิมพานต์ค่ะ แต่พระราชาทรงเห็นว่าท่านชราภาพมากแล้ว จึงทูลขอให้ท่านอยู่ต่อในวัง แล้วให้ลูกศิษย์คนอื่นกลับไปแทน เกสวดาบสจึงให้กัปปะดาบสและเหล่าฤาษีหนุ่มๆทั้งหมดกลับไป ส่วนท่านเองก็อยู่ต่อเพียงลำพัง ทันทีที่ต้องห่างจากศิษย์รักของท่านอย่างกัปปะดาบส ก็เกิดความเศร้าหมองขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ท่านนอนไม่หลับ อาหารก็ไม่ย่อย แล้วโรคลงโลหิตก็กำเริบขึ้นมาค่ะ พระราชาทรงเป็นห่วงมาก เลยให้หมอหลวงถึงห้าตระกูลมารักษา แต่ไม่ว่าจะรักษายังไง อาการก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ จนวันหนึ่ง เกสวดาบสจึงทูลพระราชาว่า มหาบพิตร พระองค์ต้องการให้ข้าพเจ้าตายหรือหายจากโรคกันหนา พระราชาตรัสตอบทันทีว่า แน่นอนว่าต้องการให้ท่านหายจากโรคอยู่แล้ว ดาบสจึงทูลขอให้พระองค์ส่งท่านกลับป่าหิมพานต์ค่ะ พระราชาจึงส่งอมาตย์คนสนิท ชื่อนารัตอมาตย์ให้พาเกสวดาบสกลับป่าทันที เมื่อไปถึงป่าหิมพานต์ทันทีที่ท่านได้เห็นหน้ากัปปะดาบสศิษย์รักของท่าน โรคทางใจที่เคยเป็นก็สงบลงทันทีเลยค่ะ จากนั้นกัปปะดาบสก็ปรุงอาหารง่ายๆให้ท่าน เป็นยาคูที่ทำจากข้าวโพดและลูกเดือย ผสมกับผักแล้วราดน้ำเปล่าๆ อาหารนั้นไม่อร่อย ไม่ได้มีรสชาติที่เลิศรส และแต่ด้วยความรักและความคุ้นเคยที่กัปปะดาบสได้ปรุงให้ โรคลมโลหิตของเกสวดาบสก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ในทันทีเลยค่ะ พระราชาทรงส่งคนไปตรวจสอบอาการของเกสวดาบสอีกครั้ง เมื่อทราบว่าท่านหายดีแล้ว ก็ทรงประหลาดใจมาก จึงทูลถามเกสวดาบสไปว่า อาหารชั้นเลิศในวังของเราก็รักษานายท่านไม่ได้ แต่ข้าวโพดและลูกเดือยธรรมดาธรรมดากลับทำให้ท่านหายดีได้อย่างไร เกสวดาบสจึงตอบกลับไปว่า อาหารใดก็ตาม หากบริโภคกับผู้คุ้นเคยกัน แม้จะเป็นอาหารที่หยาบก็อร่อย เพราะความคุ้นเคยเป็นยอดแห่งรสทั้งปวงพระยะค่ะ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ หรือเป็นดาบสที่ยิ่งยง ทุกคนล้วนแต่ต้องการความคุ้นเคย ความสนิทสนม และความเข้าใจจากคนรอบข้างทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน หรือเรื่องของการดำเนินชีวิต รสแห่งมิตรภาพหรือความคุ้นเคยนี้เองค่ะ ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรามีความสุข และเป็นรสชาติที่อร่อยที่สุดสำหรับใจของเราเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ได้แง่คิดดีๆกันไปบ้างไหมคะ หากใครชอบเรื่องนี้ หรือชอบเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ